Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำปลาเรียวเซียวผัดพริกแกงนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีปลาเรียวเซียว อันนี้เราล้างสะอาดแล้ว ครึ่งกิโลหรือ ห้าร้อยกรัม ถั่วฝักยาว อันนี้ประมาณสี่เส้น เดี๋ยวเราหั่นแล้วก็จะได้ได้หนึ่งร้อยกรัม ใบมะกรูดประมาณ สิบใบนะคะ เดี๋ยวเราตัดเรียงสิบใบ แล้วก็มีพริกแดงจินดา อันนี้เอาไว้ ตกแต่ง เครื่องปรุงก็จะมีพริกแกงเผ็ด สองช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ หนึ่งช้อนโต๊ะ กะทิ สองช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะ และน้ำเปล่า ครึ่งถ้วยตวงหรือ หนึ่งร้อยกรัม วิธีเตรียมเครื่องปรุงเราก็จะนำถั่วฝักยาวมา หั่น แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะซอยใบมะกรูดนะคะ เราก็นำใบมะกรูดเด็ดแบ่งครึ่งมาอย่างนี้ แล้วเราก็ม้วน แล้วเราก็ซอย ให้เป็นฝอยๆ จากนั้นเราก็นำพริกมา หั่นให้เป็นเส้นๆ ไม่เอาเมล็ดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไป ใส่โรย ให้สวยงาม ดับต่อไปเราก็จะ แล่ปลานะคะ อันนี้เราจะแล่หนังออกเพราะว่า หนังก็จะเหม็นคาว เราก็จะแล่ออก ส่วนเนื้อตรงที่เป็นสีแดงๆช้ำๆเนี้ยเราก็จะแล่ออก มันเป็นเลือดมันก็จะขาวตรงนี้ จากนั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ เราก็หั่นชิ้นชิ้นโตหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาเรา นำไป ปรุงแล้ว เนื้อปลาเขาก็จะหดลงเหลือชิ้นเล็ก แล้วก็หั่น เป็นชิ้นๆ ตอนนี้เราก็เตรียมเนื้อปลาและส่วนผสมอื่นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ผัดกันค่ะ วิธีการทำเราก็เปิดเตาตั้งกระทะ ให้พอร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืชลงไป จากนั้นเราก็ใส่พริกแกง ลงผัดให้หอม เราก็เขี่ยพริกแกงให้กระจายกระจายให้เขาร้อนทั่ว แล้วก็ผัดกับน้ำมันจนกระทั่งพริกแกงมีกลิ่นหอม เมื่อพริกแกงมีกลิ่นหอมแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลาลงไปผัดกับพริกแกงก่อน อันนี้พริกแกงก็จะเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ถ้าเราผัดไปแล้วมันแห้งเราก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อย เพื่อกันไม่ให้ไม่ให้ไหม้ อันนี้กลิ่นก็ หอมฉุนขึ้นมาแล้ว อ่าจากนั้นเราก็ใส่ เนื้อปลาลงไป ใส่เนื้อปลาลงไปแล้วเราก็เติมน้ำนิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไปอีก ถ้าเราเติมแล้วรู้สึกว่าน้ำเขาแห้งไม่ไม่พอเราก็สามารถเพิ่มเติมน้ำได้นะคะ แต่ตอนที่เราใส่ลงไปเนี่ยเราก็อย่าไปคน แล้วเดี๋ยวเขาจะคาว เนี่ยถ้าน้ำเขาไม่พอเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำเพิ่มเติมได้นิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราจะมีกะทิอีกสองช้อนโต๊ะนะคะ อ่าเราก็จะผัดรอจนกระทั่งปลาเขาสุก แต่จะให้สุกทั่วเราก็จะครอบฝาไว้สักพักหนึ่งนะคะ อันนี้ปลาก็เริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไป แล้วเราก็จะเติมเครื่องปรุงนะคะ ก็มีน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ การผัดในนี้เราก็ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็กลับทั่วๆ รอให้ถั่ว เริ่มจะสุก แล้วเดี๋ยวเราจะเติมกะทิ แล้วก็ใบมะกรูดลงไป อันนี้ถ้าเราใส่แล้วรู้สึกว่าน้ำมันมันข้นไปเราก็เพิ่มเติมน้ำได้นะคะ อันนี้ก็เริ่มจะใช้ได้แล้ว อันนี้เราก็ จะเติมกะทิลงไปเพื่อให้มันเข้มข้น เติมกะทิเพื่อให้เข้มข้น เสร็จแล้วเราก็คนให้ทั่วๆ คนให้ทั่วๆนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ อันนี้ก็เริ่มจะใช้ได้แล้ว เราก็จะเติมใบมะกรูดลงไป เราก็ลองชิมรสชาติว่าใช้ได้หรือยัง อันนี้รสชาติก็จะให้ออก เค็ม รสชาติก็จะมีเค็ม หวานนิดๆ รสชาติก็โอเคแล้ว เราก็กลับให้มันทั่วๆ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัก ใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ นะตอนนี้เราก็จะตักอาหารตัก ปลาผัด พริกแกงของเรา ใส่ จานพร้อมเสิร์ฟ เมื่อเราตักใส่จานเรียบร้อยแล้วเราก็นำพริกที่เราซอยไว้มา ใส่ด้านหน้า ให้ดูสวยงาม เพิ่มสีสัน นี่ค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูนี้ทำง่ายอร่อยจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะคะ